กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย แป้งเย็น Protect for Men Japanese White Charcoal
พี่คมสันคะ
ครับ
พี่คมสันจำเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Unicycle ได้ไหม
โอ้โหทำได้ฮะ
ที่เป็นล้อที่เป็นไฟฟ้าล้อเดียวอะค่ะแล้วก็เวลาเล่นต้องทรงตัวให้ดีนะ
โอ้โหจำได้ครับเปียครับจำแม่นเลยครับเพราะเขาเคยมาออกรายการเราแล้วไงรอบนึงรอบที่แล้วเห็นเขาเล่นไงโอ้เท่มากคมสันไปซื้อเลยฮะกะว่าเช้าๆเนี่ยจะขี่ชิวๆไปปากซอยซื้อปาท่องโก๋ให้แม่ฮะยังไม่ทันพ้นหน้าบ้านเสยแค่ต้นมะม่วงแม่โอ้โห ล้มหัวกับแตกครับหลานมาจากพิษณุโลกเห็นไงเอาไปเล่นแล้วฮะตอนนี้ไม่ได้เล่นเลยไม่ไหวยาก
โอ้ย ดีแล้วดีแล้วไม่ล้มหัวล้านข้างแตกกับเขานะนี่พี่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยสังเกตไหมท่าที่ว่ายากๆท่าที่ว่าอันตรายเนี่ยก็ทำได้ใช่ไหมแต่รอบนี้นะคะทีมงานการันตีว่าไม่เคยมีใครในประเทศไทยทำได้แน่นอน
เป็นท่าใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหถ้าพูดสักขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องไปดูเห็นกับตาครับอย่ารอช้าไปเลย
ไปเลยค่ะ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน ค่ำคืนนี้ที่นี่ กับเครื่องเล่นนำเทรนสุดแนว จากเหล่าผองเพื่อนที่รักในสิ่งเดียวกัน และเขาคนนี้จะมาโชว์สเต็ปเทพอีกครั้ง เบน Electric Unicycle เอาละครับแล้ววันนี้ก่อนที่จะไปชมสเต็ปเทพๆเรามาวอร์มเครื่องกันด้วยลีลาอันเหลือร้ายที่ชาวแก๊งเขาฝึกฝนและพัฒนากันอย่างต่อเนื่องดีกว่าครับ โชว์สเต็ปเดินหน้าถอยหลังอย่างคล่องตัว เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่มาร่วมตัวและใช้เวลาว่างไปพร้อมกับการให้กำลังใจกัน บางคนก็คล่องแคล่วเริ่ม advance ไม่ว่าจะหมุนตัว วนซ้าย เวียนขวา บางคนฝึกเพื่อสนุก บางคนฝึกเพื่อจ่ายตลาด บางคนเพราะใช้เดินทาง หลากหลายเหตุผลที่ทำให้พวกเขากลายเป็นกลุ่ม Electric Unicycle ของเมืองไทย
เครื่องเล่นมีหลายขนาดหลายรูปทรงทำให้การเล่นท่าทางต่างๆจะเป็นเฉพาะของแต่ละเครื่องทำให้ได้การเล่นที่หลากหลายบางคนก็ปล่อยเครื่องบางคนก็กระโดดบางคนก็ยืนหลังเครื่องขี่ 2เครื่อง3เครื่องแล้วแต่อย่างขี่2เครื่อง เราก็ต้องฝึกจากการเล่นเครื่องเดียวขาเดียวให้คล่องก่อน แล้วค่อยเล่นอีกเครื่อง ฝึกทักษะ balance ระหว่างขาซ้ายขาขวา
เอาละครับและตอนนี้เราไปดูสเต็ปเทพที่เจ้าเบนซ์บอกว่าเขาจะมาโชว์สเต็ปเทพอีกครั้ง และโอ้โหดูสิครับคล่องแคล่วเหลือเกิน ทำไมถึงดูง่ายขนาดนี้ครับเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าแค่คนทั่วไปที่ฝึกเล่นก็จะรู้ได้เลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับการที่จะทรงตัวได้ขนาดนี้ แต่เบนซ์กลับโชว์สเต็ปหมุนวน เบี่ยงซ้ายเอ็นขวาได้อย่างคล่องแคล่วแบบเหนือเมฆจริงๆ นี่ขนาดทรงตัวอยู่บน2เครื่องนะครับเนี่ย และสเต็ปต่อมาจับตาดูให้ดีครับเพราะว่า2เครื่องว่ายากแล้วแต่เบนซ์บอกว่าจะจัดไปแบบ triple เลยครับโดยการโชว์ skill ทรงตัวหลบสิ่งกีดขวาง4จุดนี้ครับ มาแล้วครับโอ้โห อะไรจะเมฆขนาดนั้น3เครื่องถูกเรียงซ้อนกันไม่อย่าง balance เบี่ยงซ้าย ขวา และซ้ายโอ้โหสุดยอด ไปชมภาพช้าๆชัดๆกันอีกครั้งครับ จุดยากนั้นจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันครับขั้นแรกนั่นก็คือการขึ้นไปยืนให้สามารถออกตัวได้ครับ และจุดถัดมาเบนก็ยังสามารถโถมน้ำหนักเพื่อกดคันเร่งให้เครื่องยนต์เดินหน้าได้อย่างดีเยี่ยม โดยที่เครื่องทั้ง3ประสานกันเป็นหนึ่ง ขั้นเทพจริงๆครับ และสเต็ปต่อมาต้องบอกเลยว่าผู้ชายหลายคนอาจจะอยากฝึกไปใช้กับสาวๆแน่นอนครับ มานั่นแหละครับอ๋อฮะ ท่ายากพี่เขาเยอะจริงๆดูสิครับเหมือนกับการเต้นลีลาศยังไงอย่างนั้น แต่เปลี่ยนจากสเต็ปเท้ามาเป็นสเต็ปหัวใจที่หมุนไปกับล้อไฟฟ้า ฟิว แม่เฟี้ยวจริงๆครับ แต่สเต็ปความหวานยังไม่จบง่ายๆต่อเนื่องไปกับท่านี้ โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับ ขอเรียกท่านี้ว่าแจ็คกับโรส แต่ทว่าเบื้องหน้าอาจจะไม่ใช่ผืนน้ำหรือเรือไททานิกแต่มันถูกขับเคลื่อนไปด้วยใจที่รักและการหมั่นฝึกซ้อม จนทำให้ทั้งเบนและหมวยสามารถทรงตัวและถ่ายเทน้ำหนักได้อย่างที่เห็น
สำหรับตัวหมวยที่มาเล่น Electric Unicycle นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิง แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะมองว่าผู้หญิงจะเล่นได้ไหม หรือว่ายากไปหรือเปล่า มันไม่ยากค่ะ ทักษะที่คู่ก็คือ เราต้องฝึกไปด้วยกัน control ไปด้วยกัน ทั้งการ control ซ้าย control ขวา หรือว่าการทรงตัวเล่นคู่มันไม่ยากอะค่ะ ไม่พ้นขีดความสามารถของเราหรอกค่ะ
เอาล่ะครับเราเดินทางกันมาถึงสเต็ปที่ต้องบอกเลยครับว่า ยากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือการ flip กลับตัวกลางอากาศแล้วกลับด้านครับ เป็นยังไงล่ะครับแค่ฟังก็ยากแล้วใช่ไหมล่ะครับ เราไปลุ้นกันครับว่าเบนซ์จะทำได้หรือไม่ มาแล้วครับและเขาเตรียมตั้งท่า และโอ้โหเขาทำสำเร็จครับ เกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเบนซ์ก็พยายามกางแขนถ่วงน้ำหนัก แก้สถานการณ์กลับมาได้อย่างอัตโนมัติ เรียกได้ว่าเซนส์ด้านการทรงตัวของเขามันได้ก้าวผ่านขีดจำกัดของคนทั่วไปแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ skill ความเทพที่ทำให้เขาดุจดังเทพแห่งล้อไฟฟ้าไปแล้ว มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเขาไม่ได้ทุ่มเท และใช้เวลากับมันอย่างจริงจัง และเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราจะขอยกให้เขาได้ขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งในวันนี้ เป็น Electric Unicycle
โอ้ยเก่งมากๆเลยครับน้องเบนซ์ครับชอบมากๆเลยอ่ะที่เอา3เครื่องมาซ้อนกันอ่ะนะแล้วขึ้นไปยืนทรงตัวอยู่ข้างบนได้อ่ะทำได้ยังไงมันยากมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วที่น้องชอบนี่นะคะก็ชอบตอนที่น้องเขาเนี่ยค่ะกระโดดกลับตัวค่ะทีมงานบอกนะคะว่าเป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วอะค่ะ
ดูอย่างนี้ปุ๊บนี่เกิดไฟในตัวขึ้นมาอีกครั้งครับเดี๋ยวกะว่าจะไปขอหลานคืนมาแล้วจะไปหัดเล่นท่ายากๆแบบนี้บ้าง
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวล้มหัวล้านข้างแตกจะลำบากนะ
<laughs> ส่วนคุณผู้ชมนะครับถ้าคิดว่าเล่นได้เจ๋งกว่านี้หรือว่ามี skill ที่น่าสนใจกว่านี้นะครับติดต่อท้ามาได้เลยครับส่วนน้องเบนซ์นะฮะกับความสามารถเก่งกาจขนาดนี้เราต้องขอขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งไปเลยสุดยอด
พลาดไม่ได้กับช่างสักไทยระดับมือหนึ่งแห่งเมืองพัทยา กระบี่มือหนึ่ง